นุ้ยจะใช้ความบริสุทธิ์ของนุ้ยประคองงานนี้เองฮะ ประสิทธิเม ธัมมัง ประสิทธิเม สังฆัง ประสิทธิเม นุ้ยจะใช้ความบริสุทธิ์ของนุ้ยประคองงานนี้เองฮะ พุทธัง ประสิทธิเม ธัมมัง ประสิทธิเม สังฆัง ประสิทธิเม สาธุ เงียบเลยเห็นไหมฮะทุกคนปรบมือ ทุกคน ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ต้องคาถาฮะทุกคน พี่เชื่อไหมระหว่างสวดไปอ่ะเยื่อพรหมจรรย์สั่นไป
พบกับศิลปินคนนี้ก่อนนะคะยอดวิว3 ล้านกว่าวิวกับเพลงร้องกับเธอ
นุ้ยจะใช้ความบริสุทธิ์ของนุ้ยประคองงานนี้เองฮะ พุทธัง ประสิทธิเม ธัมมัง ประสิทธิเม สังฆัง ประสิทธิเม สาธุ เงียบเลยเห็นไหมฮะทุกคนปรบมือ ทุกคน ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ต้องคาถาฮะทุกคน พี่เชื่อไหมระหว่างสวดไปอ่ะเยื่อพรหมจรรย์สั่นไป
พบกับศิลปินคนนี้ก่อนนะคะยอดวิว3 ล้านกว่าวิวกับเพลงร้องกับเธอ